สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 15 นะครับวันศุกร์ที่ 15 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ Power Amp นะครับ เป็น Power Amp ของ วาเทค นะครับ อีกซีรีส์หนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนำเข้านะครับ วาเทค Boom 2500 นะครับ ตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ สอบถามได้นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ ใหม่กิ้กนะครับ ตัวนี้สภาพน่าจะ 99% ได้นะครับ ตัวนี้สำหรับ Power Amp นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ เป็น Boom 2500 นะครับ ตัวนี้ 2500 นะครับ เอาไว้ขับเสียงกลางนะครับ ตัวนี้เสียงกลางใสๆนะครับ เสียงดีมากนะครับสำหรับเสียงกลางตัวนี้ขับเสียงกลางนะครับ สำหรับท่านไหนมีอยู่2ตัวนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ Power เป็น Power Amp นะครับของ วาเทค นะครับ Boom 2500 นะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ ใหม่กิ๊กนะครับ ตัวนี้สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ยังไม่แกะนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ดูด้านหลังนะครับ ใหม่กิ๊กนะครับ ตัวนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทต่อแท่นนะครับ 7,500 บาทนะครับสำหรับ Power รุ่นนี้นะครับของ วาเทค นะครับ มีอยู่2แท่นนะครับ เข้ามาใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ ใหม่เหมือนกันนะครับ แท่นนี้ก็ใหม่นะครับ สภาพ 99% ทั้ง2แท่นนะครับ ตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ ไปขับเสียงกลางเสียงกลางแหลมนะครับ ตัวนี้ ขับมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ สวยๆนะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ตัวนี้นะครับ ไว้ขับเสียงกลางกันนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับ Power ราคาเบาๆนะครับ แต่กำลังก็สุดยอดนะครับ ตัวนี้ ไว้ขับเสียงกลางแหลมมันนะครับ สวยๆนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา Power Amp ราคาบ้านๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ตัวนี้ เบาๆนะครับสำหรับ เอาไปใช้กันนะครับ เข้ามาอยู่2ท่านนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ